อาจารย์แม่เป็นเทรนเนอร์สากลแล้วก็เป็น professional ของ K-Beauty Thailand อยู่ที่สถาบัน The Magic Academy ซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของความงามสถาบันเนี่ยได้พัฒนาสูตรของสกินแคร์เพื่อมาดูแลผิวหน้าของลูกค้า
เราได้รับรางวัล World Class Award สาม ครั้งติดติดกัน
หนึ่งในสกินแคร์ที่สถาบันพัฒนาก็คือ Soothing Acne Serum ซึ่งจะเป็นเซรั่มที่ช่วยดูแลเรื่องสิวแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันโดยเฉพาะ สารสกัดหลักๆเลยที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยก็อย่างเช่นสารสกัดจากเลือดมังกร จุดเด่นของเขาเลย การฟื้นฟูผิวลดการอักเสบของเซลล์ผิว ลดริ้วรอย รอยแดงที่เกิดขึ้นบนใบหน้า เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว กระชับรูขุมขนทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะ อะบูตินที่อยู่ในเซรั่มเป็นอะบูตินที่ได้จากธรรมชาตินั่นคืออะบูตินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ลดการอักเสบของผิว ลดรอยดำ ลดรอยแดง และลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ซิก้าหรือสารสกัดจากใบบัวบก เป็นสารสกัดที่มีสารอาหารผิวที่ใช้ต้านอนุมูลอิสระได้เยอะมาก ลดการอักเสบของผิวได้ ลด รอยไหม้ ลดรอยแดงจากการที่ผิวไปทำเลเซอร์มา Silver Nano เพราะความที่เขาเล็กเขาถึงมีฤทธิ์ทำลายเชื้อแบคทีเรียได้มากกว่า หกร้อยห้าสิบ ชนิด โดยเฉพาะ P. acne ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวในทุกๆวัยเลย ลดผื่นผดที่เกิดจากอาการแพ้ ลดการระคายเคืองผิว อะเซโลกลิซิมา ลดการผลิตไขมันใต้ผิว ควบคุมความมันให้กับผิว เป็นที่นิยมมากเลยนะ ในประเทศเกาหลี ลดเลือนจุดด่างดำ แล้วก็ทำให้ผิวเราสว่างกระจ่างใส นอกจากนี้นะ ยังมีสารสกัดอีกเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่นอะลันโทอิน ซึ่งเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวเติมความชุ่มชื้นในผิว แล้วก็ลดการระคายเคืองผิว ยังมีไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม อยู่ด้วยนะ จะช่วยลดการส่งเม็ดสีที่ผลิตขึ้นมาแล้วไม่ให้ขึ้นมาเซลล์ผิวชั้นบน ฉะนั้นเนี่ย ผิวชั้นบนเราอ่ะจะสว่างกระจ่างใสขึ้นแล้วก็แข็งแรง ผิวไม่คล้ำ มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตด้วยนะ หรือที่เราเรียกกันว่าไฮยาลูรอน เพราะสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวคือพอผิวเราขาดความชุ่มชื้น จะเกิดการอุดตันง่าย อุดตันปุ๊บ พอรับเชื้อโรคเข้าไปก็เกิดการอักเสบ เกิดการติดเชื้อ คือการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แก้ปัญหาผิวที่ต้นเหตุ เรามีสารสกัดจากว่านหางจระเข้จากเกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้ ผิวอ่อนเยาว์ กระตุ้นให้เซลล์ผิวสร้างคอลลาเจน และช่วยให้ผิวอุ้มน้ำ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำ และต้องการที่จะปรับผิวหน้าให้สว่างขึ้น เราไม่สามารถป้องกันสิวให้เกิดขึ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เราสามารถควบคุมสิวไม่ให้ลุกลามเกิดการอักเสบให้มากขึ้นไปกว่าเดิมได้ ด้วยการจัดการแก้ปัญหาผิวที่ต้นเหตุ Shooting Acne Serum ทักคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ